ท่านท่านประธานที่เคารพครับ ผมณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณครับ สุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนา วันนี้เราไม่มีการหารือความเดือดร้อนของชาวบ้านยังมีนะ ชาวนาฝากมาอย่างนี้ครับ ทุกข์ของชาวนาคือทุกข์ที่มีเสนาพาณิชย์ชื่อพชครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ เรียนท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ขณะนี้มีสมาชิกมาลงชื่อประชุมจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านแล้วนะครับ ครบองค์ประชุมนะครับผมขอเปิดการประชุม เพื่อดำเนินการตามระเบียบวาระต่อไปนะครับ ระเบียบวาระที่หนึ่ง กระทู้ถามไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่สอง เรื่องที่ประธาน จะแจ้งต่อที่ประชุมไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่สาม รับรองรายงานการประชุมไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่สี่เรื่องที่คณะกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วไม่มีนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการพิจารณาเรื่องด่วน คือ ลงมติ ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ของ คุณณัฐวุฒิ เรืองปัญญาวุฒิกับคณะจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบห้าคน เป็นผู้เสนอนะครับ
ท่านท่านประธานด้วยความเคารพครับเดี๋ยวจะผิดพลาดครับท่านผู้นำฝ่ายค้านชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับไม่ใช่ณัฐ
ผมขอเรียง อ๋อครับครับครับ
ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ
ครับครับขอบครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณขอโทษด้วยนะครับ ตามญัตติของคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิกับคณะจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบห้าท่านเป็นผู้เสนอนะครับ ผมจะเรียงลำดับ ขบวนการลงมติเพื่อให้สมาชิกรับทราบเป็นแนวทางปฏิบัติก่อน ดังนี้นะครับกรุณาฟังให้ดีนะครับเพราะว่า นานๆเราจะมีการ ลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจสักครั้งหนึ่งนะครับ ประการแรกนะครับ ในการลงมติผมจะให้สมาชิกแสดงตน เพื่อตรวจสอบองค์ประชุมก่อนนะครับ ตามข้อบังคับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ประกอบข้อ เจ็ดสิบแปดนะครับ เมื่อครบองค์ประชุมแล้วผมก็จะถามมติที่ประชุมนะครับ อันนี้อยากจะทำความเข้าใจนิดหนึ่งอาจจะแปลกกว่าที่เราลงมติญัตติทั่วๆไปนะครับ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนเสียก่อนไม่ต้องรีบครับไม่ต้องไม่ต้องรีบนะฮะ โดยผมจะ ถามมติที่ประชุม ในการถามนั้นจะถือ ตามญัตติเป็นหลักครับญัตติที่เสนอเป็นหลัก นะครับ กล่าวคือจะถาม ด้วย การ ไม่ไว้วางใจเพราะญัตติหลักคือเป็นญัตติที่ ผู้นำฝ่ายค้านกับคณะผู้เสนอคือญัตติ ไม่ไว้วางใจ นะครับ อันนี้ยังไม่ต้องลงมติครับเอาสร้างความเข้าใจก่อนครับอย่าเพิ่งกดบัตรแสดงตนก็ได้นะครับฟังให้ ให้กระจ่างชัดซะก่อนนะครับ ผู้ใดเห็นว่า ไม่ไว้วางใจ ซึ่งเห็นด้วยกับญัตตินะครับ ผู้ใดเห็นว่า ไม่ไว้วางใจเห็นด้วยกับญัตติ ต้องกดปุ่ม ต้องกดปุ่ม เห็นด้วยนะครับ อันนี้จะสลับนิดนึง ถ้าท่านเห็นว่าไม่ไว้วางใจตามญัตติ ท่านต้องกดปุ่มเห็นด้วยเดี๋ยวขึ้นขึ้นป้ายก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นจอก็ได้ขึ้นจอแล้วเอาให้ชัดแล้วไม่เข้าใจก็ถามเสียก่อนนะครับ ถ้าสมาชิกเห็นว่า ไว้วางใจนะครับ ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ นะคือไม่เห็นด้วยกับญัตติ ท่านกรุณากดปุ่มไม่เห็นด้วย ถ้าท่านผู้ใดงดออกเสียงกรุณางดออกเสียงนะครับซึ่งจะสับสับกันนิดหน่อยกับญัตติทั่วๆไป เดี๋ยวให้ขึ้นจอได้ไหมครับอย่า เอาให้ชัดเดี๋ยวจะลงมติผิดนะฮะ ขึ้นจอได้ไหม การลงมติ ถ้าไม่ขึ้นจอเอาว่าใครยังไม่เข้าใจนะครับ เอาให้ชัดอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้ใดเห็นว่า ไม่ไว้วางใจ ไม่ไว้วางใจ ตามที่ฝ่ายค้านเสนอ กดปุ่ม เห็นด้วย ถ้าท่านผู้ใดเห็นว่า ไว้วางใจ คือไม่เห็นด้วยกับฝ่ายค้าน กรุณากดปุ่ม ไม่เห็นด้วย เข้าใจนะฮะ และถ้างดออกเสียงกรุณางดออกเสียงนะครับ มีท่านใดไม่เข้าใจบ้างไม่มีนะครับเมื่อสมาชิกลงมติเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะประกาศผลการลงคะแนนให้ที่ประชุมทราบตามข้อบังคับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดประกอบแปดสิบเจ็ดนะครับ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดวรรคสี่นะครับ กำหนดให้ มติไม่ไว้วางใจ ต้องมีคะแนนเสียง มากกว่า กึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมติไม่ไว้วางใจ ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งคือต้องมีจำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ อันนี้ขึ้นจอแล้วนะครับ ไม่มีผู้ใดไม่เข้าใจนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการลงมติไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ก่อนลงมติผมขอตรวจสอบองค์ประชุมนะครับขอให้ท่านสมาชิกได้ใช้สิทธิ์ของตนเองโดยกดบัตร แล้วก็กดปุ่มแสดงตนด้วยนะครับเชิญครับ แสดงตน
ท่านประธานคะรักชนกศรีนอกสองเก้าแปดแสดงตนค่ะ
บอกเลขที่แสดงตนนะครับ
ครับท่านประธานครับพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญครับสองสามสามแสดงตนครับ
ครับแสดงตนครับเจ้าหน้าที่จดนะสองท่านแล้วนะ มีไหมครับ ที่ท่านยังมีปัญหา เรื่องการแสดงตนครับเชิญครับ
ท่านประธาน ท่านประธาน ท่านประธานคะหนึ่งสามเก้าแสดงตนค่ะ
ครับแสดงตนนะครับ
ท่านท่านท่านประธานคะศูนย์แปดสี่แสดงตนค่ะ
ครับ ยังมีไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วผมขอ ปิดการแสดงตนนะครับ
ท่านประธานครับหนึ่งแปดแปดแสดงตนครับ
ครับแสดงตนเพิ่มอีกหนึ่งท่านครับ ปิดแสดงตนแล้วนะครับเจ้าหน้าที่แสดงผลนะครับ นะครับ ขณะนี้มีผู้แสดงตน สี่ร้อยแปดสิบห้า บวกกับห้านะครับเป็น สี่ร้อย เก้าสิบ ท่านนะครับ ถือ ถือว่าครบองค์ประชุมนะครับ ต่อไปนี้ผมจะถามมติจากที่ประชุม จะ ไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ครับ ถ้าท่านผู้ใดเห็นว่า ไม่ไว้วางใจ กรุณากดปุ่ม เห็นด้วย ถ้าท่านผู้ใดเห็นว่า ไว้วางใจ กรุณากดปุ่มไม่เห็นด้วย ท่านผู้ใดเห็นว่าควรงดออกเสียงกรุณากดปุ่มงดออกเสียงครับ
ท่านประธานคะดิฉันรัชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมขอเห็นด้วยกับยติ ลงมติไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะ
ครับ ก็บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเท่านั้นครับครับก็จะครับ ครับหนึ่งครับ เชิญครับ มีท่านสมาชิกท่านใดนะครับ ยังไม่ได้ลงคะแนนเสียงนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานขอเวลาสมาชิกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับเชิญเชิญ ครับได้ครับได้
เราลงมติครั้งเดียวครับรอรอได้ครับ
ครับครับได้ครับได้ครับครับ ครับท่านสมาชิก ที่ยังอยู่ข้างนอกนะครับ กรุณาเข้ามาลงคะแนนเสียงด้วยนะครับ มี ท่านสมาชิกท่านใด ยังไม่ได้ลงคะแนนเสียงบ้างครับ ไม่มีนะครับ เจ้าหน้าที่แสดงผลด้วยนะครับ นะครับมีผู้มา ลงมติ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ท่านนะครับ เห็นด้วย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บวกหนึ่งนะครับ ไม่เห็นด้วย สามร้อยสิบเก้า นะครับ งดออกเสียงเจ็ดไม่ลงคะแนน ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น คะแนนผู้ ไม่ไว้วางใจนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เสียงนะครับ ครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสองครับ คะแนน ไม่ไว้วางใจนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้น ที่ประชุมออกเสียง ไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับถือว่า ไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทน ที่มีอยู่นะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมนี้มีมติ ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ระเบียบที่ ระเบียบวาระที่ห้านะครับ เรื่องที่ค้างพิจารณา ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่หกเรื่องที่เสนอใหม่ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระ เรื่องอื่นไม่มีนะครับ ผมขอขอบคุณคณะรัฐมนตรี ท่านสมาชิกทุกท่าน รวมทั้งรองประธานสภาทั้งสองท่าน และเจ้าหน้าที่ ทุกทุกท่านนะครับ ถ้าหากว่าการประชุมนี้มีอะไรขัดตกบกพร่อง หรือไม่สบายใจบางประการผมก็ขอให้ทุกคน ได้โปรดให้อภัยด้วยนะครับ วันนี้หมดระเบียบวาระการประชุมแล้วนะครับผมขอปิดการประชุมครับ